อ่าสวัสดีนะครับผม อ่านะครับ วันนี้ลูกค้านะครับนี่มาจากสุพรรณบุรี นะครับ อ่า ก็ นำเครื่องมาสองตัวนะครับ ยันมาทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็จากที่ <coughs> ถามพี่เขานะครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับ คือมาฟิต เป็นร้อยสิบห้า ของเดิมมันหนึ่งศูนย์ห้า อ่านะครับ ก็เดี๋ยวก็จะถามรายละเอียดพี่เขาอีกทีนึงนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวนู้น อ่ายันมาเจ้าพลังนะครับ จะเปลี่ยนฝาข้าง อันนี้เขามีฝาข้างเข้ามา อ่า เปลี่ยนเป็นเจ้าโลกนะครับ ก็น่าจะฟิตใหม่ด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถามรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ อ่ะแต่ก็เดี๋ยวขออนุญาตยกลงแป๊บนึงนะครับผม อ่า ดูจากสภาพเครื่องแล้วก็น่าจะ โอ้กิ๊บเลยไม่มีเยิ้มเลยอ่ะ มันจะมาเยิ้มไม่รอบนี้เดี๋ยวทำใหม่เนี่ยดัง
เดี๋ยวต้องเราเนี่ย
เออเยิ้มของเราอยู่เนี่ย ยกคู่เลย อันนี้ห่วงเขามีมานะครับ อ่า ห่วงเขามีมา โมเล่ มีมาคันเดียวนะครับนี่ เช็คก่อนนะครับ มีคันร้อยหนึ่งศูนย์ห้านะครับ อ่า ตัวร้อยตัวแปดห้าไม่มีนะครับ ช่างเขาก็จะลืมนะครับ ถอดแล้วก็ไม่ค่อยจำกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะยกคู่เลยนะครับ แหมห่วงมันน้อยจังวะ
ตามเครื่อง
ฮะ
ตามเครื่อง
มันตามราคามากกว่ารู้แล้วเนี่ย เป็นไงไหวไหม ถังหลุดที่มั้งเนี่ย โอ้
ลงหน่อย ลงหน่อยลงหน่อย
ลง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 
ลง เอาลง
อ่ะ
จำนะ
เทินท่อแล้ว ยกยก
เดี๋ยวเอาข้างก็เลยไปไหน
เสือกเข้ามาเสือกเข้ามาเสือกเข้ามาก่อน เออเสือกมาอีกเข้ามาอีก อ่ะ เอาไป คอยประคองไว้นะเดี๋ยวก๊อกน้ำมันแตก อ่ะไป สี่ตัวนะช่างเกมวันเนี้ย
เช้ามามึงมึงลื้อให้ได้หมดทุกตัวก่อน
อ่า อันนี้เราเลือกเขาเบี่ยงมาตัดก่อนนะตัวนี้ อ่ะฝาข้าง อ่ะไอ้เกมฝาข้าง แม่เดินตัวปิวเลย นี่ อ่ะนี่ครับฝาครอบห้องเกียร์นะครับเทียบแปดห้าถึงแปดห้าเจ็ดห้าถึงแปดห้านะครับอ่ะ แม่
เขาซื้อมาพี่
เออเขาซื้อมา อ่ะโอเคครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยันมาจากสุพรรณบ้างนะครับดูที่เสียงจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะจะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ดูแล้วก็น่าจะติดนะดูจากทรงรถแล้วอ่ะ หาอะไรมือหมุน มาอ่ะไปฟังเสียงดิ
เนี่ยลูกน้อง มีมาตัวเดียว ต้องต้องซื้อใส่
เอา แม่ อะไรให้โกรกให้กลากเลย อ๋อถัง พัดลม แม่เสียงนิ่มดีเนี่ยโอ้ใช้ได้ลมเป็นไรวะ
ลูกคุณลมแตก
มันมีอะไรไปค้างอยู่ในใบวะ มันก็ไม่มีเนี่ยวะ อ่ะลื้อก่อนเลยน้อง
นี่ก็เขาปอกลูกแหวนแล้ว
อืม อ่ะนะครับก็สำหรับเครื่องลูกค้านะครับที่มาจากสุพรรณนะครับก็ตัวนี้ โอ้ยคอเป็นรอยเนี่ยเนี่ย แสดงว่าน่าจะรอยมี อาการน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นน้ำมันแล้วเปล่า โอ้นี่นะครับดูปลายนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับข้อเสียจริงๆเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดตัวนี้มันหลวมกับฝาข้างปุ๊บมันก็ไม่ขึ้นไม่ค่อยดีแล้วนะครับน้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่จะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนอย่างนี้แล้วว่าเกม เดี๋ยวก็จะตัดนะครับนี่จะตัดข้อเหวี่ยงนะครับคือตัดเท่าไหนนะ เท่ารอยเดิมนี่นะครับ ผมจะบอกเลยนะครับนี่เท่ารอยเดิมก็ประมาณสิบเก้ามิลนะครับ เท่ากันหมดนะครับเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับตัดระยะนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวข้อนี่ เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงก่อนนะครับว่าจะเจียดีไหมนะครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะเจียดีกว่านะครับดูนะครับนี่เป็นเส้นเลยนะครับเราข้อไปเจียช่างเกม แล้วก็ชุดวาล์วดีนะครับ อ่าชุดเฟืองของเขาเงียบดีใช้ได้นะครับลูกปืน โอ้โหลูกปืนนี่นะครับ คอนนะครับ อ่ะงั้นจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเจ้าของสั่งให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวเจ้าโลกนะครับ ที่ว่าจะแปลงเป็นร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูลูกปืนที่ เป็นยังไง โอ้ พี่ดูนะครับนี่ เยอะนะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างก่อนนะครับผม standard นะครับข้อ standard ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็ยังถือว่ายังสดดีนะสำหรับเครื่องเขานะครับก็ข้อไม่เคยเจียนะครับแล้วก็ข้อก็ไม่ลายด้วยนะครับใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะตอนนี้สำหรับเครื่องเจ้าโลก เป็นไงเรียบร้อยทุกอย่างอันนี้เขาใส่ชุดสปงสปริงแล้วป่ะเขาไม่ได้บอกกันนะ อ่ะ แค่ทำไปร้อยสิบห้าเฉยๆนะครับอ้าวโอเค แล้วก็ มาดูแปดแรงนะครับแปดห้านะครับ อันนี้เป็นไงเกียร์ข้อนะครับ ตอนนี้ไปใช้ศูนย์จุดสองห้าอันนี้เป็นข้อเทียมนะครับนี่ แหมทำเสนียนเลยลูกพริกด้วยน้อง แหมมีกายันมาด้วยนี่ แหมผมไปเจียปุ๊บรู้เลยเหล็กมันไม่ใช่นะครับ แสงแสงไฟที่เจียเนี่ยมันมันมันบ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นข้อแท้หรือข้อเทียมนะครับแต่เจียทุกวันมันจะรู้นะครับอ่ะแล้วก็ ตัดข้อให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้ปากเราลิ้นเสร็จแล้วอ่าเรียบร้อยนะครับอ่ะช่างเปลี่ยนลูกปืนเขาด้วย อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ
วันนี้ฮะ
<laughs>
ทำไมเขาหน้าเหมือนกันอ่ะ
เออ
เพิ่งเห็นเหรอ
เออ
แฝดกันเดี๋ยวพ่อแม่คนละคนนะ
เมื่อกี้เห็นคนนี้ไม่เห็นคนนั้นพอเห็นเขา
เพิ่งเพิ่งเห็นตาด้วย
เอ้าเขาเดินไปแต่เมื่อไหร่
<laughs> ขนาดบอกเมีย ยังจำไม่ได้เลยไม่รู้ใครเป็นใครเลยเนี่ยว่างั้นนะเข้าห้องผิดมั้งบอกไม่รู้
โอ้ย พี่สาวผมอะจนเข้ามากอดคอยังไม่รู้ว่าไม่ใช่ผัวเจ้าของ นี่คู่แฝดเขาก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ด้วยไง
<laughs> อ๋อพี่พี่กับแฝดด้วยกัน
มีแฝด
คนหนึ่งต้องไม่มีหนวดคนหนึ่งต้องมีหนวดจะได้
อ๋อ
ไม่
แบบ
อันนี้ไม่มีเลยเหมือนเหมือนกันหมด
เหมือนกันเลย นั่น
อุ้ยแต่เขา
พี่
จำจำผิดคน
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
งานเข้าอีก
เขาก็เฉยมากอดคอเขาก็เฉยจนเขาพากันหัวเราะก็สงสัยก็เริ่มสงสัย
<laughs> เออ เออ
นี่หน้าก็เหมือนกันเทียบเลยอ่ะ
อ่ะนะครับตอนนี้เจ้าโลกก็เรียบร้อย
เทียบตรงไหน
ตรงนี้มันจะมีเยอะไหมของเขาไม่น่าเยอะมั้ย แต่จะเยอะก็เปลี่ยนไปเลยนะ เจ้าโลกแล้วก็ <coughs> มาดูแปดห้านี่ เอาเหล็กออกก็ช่าง โอ้ขูดคำอยู่นี่เอง
ออกแล้วสองตัวพี่
เออ เจ้าพลังมันจะเป็นรุ่นแรก อ่ะฝาข้าง
มีแต่ของพี่เหลือง
สับไปเรียบร้อยก็ฝาข้างเนี่ย
ที่เปลี่ยนสโลปมันชอบ
นะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับก็สำหรับเจ้าพลังแปดห้านะครับตอนนี้ก็ปิดฝาสูบแล้วนะครับ ชุดภายในก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะปิดฝาข้างเลยอันนี้เราลิ้นนี่ผ่ามาแล้วนะครับเนี่ย อ่า ตอกหมุดยัง
มุดไหนวะ ยัง
นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าพลังนะครับตัวนี้ก็ลูกปืนเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดทั้งสองตัวเลยนะครับก็ เดี๋ยวจะลองหมุนติดให้ดูนะครับ เอาหมุนมือหมุนอ่าสีทอง มาลองดูดิปั๊มขึ้นดีไหม
ปั๊มดีแต่มือมือมือกระแทกล็อก มือมันตักกินล็อก ขึ้นละ
อ่ะโอเค พอ
เส้นนี้สวย
อ่ะ กดถังไว้ เออกดเลย อ่ะไป อ่านะครับถือว่านิ่มดีนะครับใช้ได้นะครับ อ่า อ่าโอเค ถือว่าจะได้นะครับอ่ะเดี๋ยว ลองเขย่าดิ ไอ
มัน
มัน
มันขาดเหมือนขาดหมดอะ
ไม่มันมีอันนี้ไหม มีเอาแหวนแปะได้ไหม
เนี่ยมันเหมือนนะ
ข้างหน้าเป็นลูกยาง
เนี่ยดูมันเหมือนมันรอยเชื่อมมา
อะไรเชื่อมา
เหมือนไม่ยันเหรอเออ
มันยันมันยันมันยันเอาออก
ไม่ออก
มาช่าง มานี่ขน มาเดี๋ยวมาดูเจ้าโลกร้อยห้าอัพร้อยสิบห้าบ้างนะครับตอนนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับลูกปืนนะครับอันนี้เปลี่ยนทั้งตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยว อ่า จะติดให้ดูนะครับ อ่าดูที่ว่ามันเป็นไงนะครับเสียงนะครับ ติดง่ายไหมเนี่ย เออเอา โดนไหม
แหมเขาจะลิงอันหนีบข้างหลังเลยนะ
ช่างต่อเนี่ย
ต้องย้ายตัวหนูนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ได้ไหม
เปิดคลิปล็อกไปข้างหลังเลยพี่
ทำไม
มือหมุนมือหมุนกลางนะแต่คันเร่งหนีบหลัง
ช่วยกันก่อน จะได้ปิดคลิปก่อน อ่ะพอ อ่า อย่าไปอย่าไป อ่ะนิ่มดีนะครับใช้ได้นะครับเสียงเฟืองนะครับ ลองลองกำลังให้หน่อยดิ อ่ะ อ่ะอ่ะ อีก อยากเห็นควันเยอะๆอีกอีก อ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับจากที่ดูก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนึงก่อน จะดูน้ำมันนี่มันจะหยดหรือไหม อ่ะปล่อยเลย ไปโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ